สวัสดีค่ะ เจ๊ตุ๋ยกลับมาแล้วนะคะ ก็ หายหน้าหายตากันเป็นนานเลย รู้สึกว่าจะมีคนบ่นคิดถึงอะไรเงี้ย แล้วก็ เปเป้บอกมา บอกว่ามีสาวๆเยอะแยะเลยทักเปเป้มาแล้วก็แบบคิดถึงเจ๊ตุ๋ยจังเลยอะไรเงี้ย เจ๊ตุ๋ยไปไหน ไม่ได้ไปไหนก็คือแบบว่างานเยอะงานเข้าอีเวนต์คือกระจุยกระจายไปหมดเลย ตอนนี้ก็ กระแสอีเวนต์นี่คือแบบว่ารู้สึกว่าจะโด่งดังกว่าเจนนี่อีกนะ ไม่รู้ว่าเราไปหาดูแล้วกัน ตามข่าวอาชญากรรม <laughs> วันนี้ก็เจ๊ตุ๋ยก็หลังจากที่หายไปนานก็วันนี้ก็จะกลับมามอบความสุขให้กับ สาวๆที่แบบว่าชื่นชอบและหลงรักในน้ำหอมอะไรเงี้ยเนาะ วันนี้เจ๊ตุ๋ยก็ได้รับมอบหมายจากเปเป้ละลายพันธุ์ให้มา รีวิวน้ำหอมตัวหนึ่งซึ่งมันเลอค่ามากๆ แล้วก็ จะบอกไงดี จะบอกว่าเกิดเป็นเปเป้เนี่ยไม่ใช่ง่ายนะ ที่แบบอยู่ดีๆจะแบบว่า จะมีแบบมีคนแบบว่าส่งมอบน้ำหอมแบบว่าเปเป้อยากเห็นรีวิวน้ำหอมตัวนู้นตัวนี้จังอะไรเงี้ย ก็ วันนี้พอดีว่า เปเป้เนี่ยเขาได้น้ำหอมผู้หญิงมาตัวนึง แล้วก็แบบว่า มันเหมาะกับผู้หญิงที่แบบสวยๆแบบเจ๊ตุ๋ยอะไรเงี้ย เปเป้ก็เลยนึกถึงเจ๊ตุ๋ยเป็นคนแรกเลย เนี่ยแหละมันก็เลยมานึกออกปะ แล้วก็รู้ดีว่ามีสาวๆหลายคนคิดถึงเจ๊ตุ๋ยมากๆเลย คิดถึงหนักมาก <laughs> อันนี้ไม่ใช่เพจจือปาก ไม่ใช่ อันนี้เป็นเพจของเปเป้ละลายพันธุ์ หลายๆคนเปิดเข้ามาแล้วงงอีเป้หายไปไหน ไม่ได้หายไปไหนค่ะ วันนี้แค่มีเจ๊ตุ๋ยมารับหน้าที่แทนแค่นั้นเอง วันนี้ก็จะมีน้ำหอมตัวหนึ่งเนาะ เมื่อกี้ได้เกริ่นไปแล้วว่าเปเป้เนี่ยเขามีคนส่งมาให้เนาะ ก็เป็นพวกแบบ FC นั่นแหละ น่ารักมากๆเลย คือแบบว่าอยากเห็นเปเป้เนี่ยรีวิวน้ำหอมตัวนี้ให้กับสาวๆได้ชมจังเลย แต่ถ้าจะให้เปเป้มานั่งรีวิว กับน้ำหอมตัวนี้ที่มันเลอค่ามากๆเนี่ยก็ ดูกระไรอยู่ใช่ไหม วันนี้เจ๊ตุ๋ยก็เลยมารับหน้าที่นี้แทน สวมมงลงมาแล้วก็มาปรากฏกายแบบสวยๆเก๋ๆอย่างนี้แหละ วันนี้มาในมาด อารมณ์แบบประมาณแบบ เป็นสาวแบบ เรียกว่าอะไร เป็นสาวโสดยังไม่มีผัว แล้วก็แบบว่า <laughs> มาดแบบ เป็นแบบ manager อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม เหมือนเป็นแบบผู้จัดการ บริษัทใดบริษัทหนึ่งอะไรเงี้ย เนาะ ดูให้ออกเป็นอย่างนั้นละกัน เดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่าว่าวันนี้เจ๊ตุ๋ยมีน้ำหอมตัวไหนมาให้สาวๆได้ชมกัน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ค่ะทีนี้นะคะ เจ๊ตุ๋ยก็ ครั้งแรกเนี่ยที่ได้รับน้ำหอมตัวนี้มาจากเปเป้อีกทอดหนึ่งเนี่ย พอเจ๊ดมแล้วเจ๊รู้สึกแบบเฮ้ย แบรนด์เนี้ยเขาทำน้ำหอมออกมากลิ่นคือแบบมันเลอค่าสมกับแบรนด์ของเขาจริงๆแล้วก็แบบสมแล้วที่มันเป็นแบบดีไซเนอร์แบรนด์แบบ ระดับ high-end อะไรเงี้ยนึกออกไหมน้ำหอมตัวที่เจ๊ตุ๋ยกำลังจะนำมา present ให้กับทุกคนได้ชมกันในวันนี้ก็คือเจ้า Chanel นั่นเอง ซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่ออกมาแล้วก็ได้กระแสตอบรับที่ อยู่ในสายตาสื่อ เนาะเยอะแยะมากมายเลยก็คือเจ้า Gabrielle เห็นไหมคะ ตัวนี้เนี่ยบนเคาน์เตอร์แบรนด์ขายอยู่ที่ 7,000 บาทในขนาด 100 มิลลิลิตรหรือ 100 ml เนาะตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปคือ FC ของเปเป้เขาส่งมาให้แล้วก็นะแล้วก็ได้มารีวิวให้ทุกๆคนได้ชมกัน เข้าใจว่า เชนี่แหละน่าจะเป็นรายแรกในประเทศไทยที่มีโอกาสได้ สัมผัสและก็ได้ไม่ใช่โอกาสได้สัมผัสขอโทษค่ะ บางคนอาจจะสัมผัสกันไปแล้วแต่ว่า คนที่จะนำมารีวิวให้กับสาวๆ ในบ้านเราได้ชมกันเนี่ย น่าจะไม่พ้นเชตุ๋ยมั้งคะใช่ไหม อาทีนี้ให้ดูกันที่แพ็กเกจภายนอก นะมากันในคอนเซปต์ของเปเป้เนาะจะต้องให้ดูที่แพ็กเกจก่อนเรียบหรูค่ะสีก็ออกแนวแบบ earth tone เป็นสีแบบสีทองทองแบบ golden golden เบาๆนะคะ Chanel Paris นะคะ Gabrielle ที่บอกไปรุ่น วันนี้ลืมทาเล็บอะ ช่างมัน โอเคข้างหลังก็ จริงๆมันมีตัวหนังสือนะแต่ว่ามันเป็นการแบบสลักหมายถึงว่ามันเป็นการแบบ เขียนแบบ เขียนลงไปที่กล่องอ่ะมันเป็นการฉลุอะไรเงี้ยเนาะ เรามองไม่เห็นหรอก ก็ประมาณนี้นะคะ มันเบลอก็ไม่โฟกัสเท่าไหร่ประมาณแต่อี นี่คือราคาค่ะ 7,000 บาท ตายแล้วเชตุ๋ย จะต้องออกงานอีเวนต์กี่งานถึงจะได้ <laughs> Chanel Gabrielle ขวดนี้มา 100 ml เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า แพ็กเกจข้างในมันมีความเลอค่ายังไงบ้างตอนนี้รู้สึกกล้องจะไม่จับไม่โฟกัสที่เจ๊ตุ๋ยแล้วนะคะเดี๋ยวสักแป๊บนึงนะคะ กลับมาฉันบอกให้กลับมา มาแล้วค่ะโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่ขวดของ Gabrielle ดีกว่ามาดาม Gabrielle นี่ค่ะ เลอค่าไหมคะ นี่คือการ present สินค้า <laughs> นะคะนี่คือ Chanel Gabrielle ขวดสวยไหม ขวดดูแบบดูคลาสสิกดูแบบว่า เลอค่าอมตะมากๆ เป็นขวดสี่เหลี่ยมธรรมดานี่แหละคือ Chanel เนี่ยออกแบบขวดออกมาแบบดูเรียบและดูหรู ดูมันจริงๆมันดูเหมือนไม่น่ามีอะไร มันก็แค่ขวดสี่เหลี่ยมๆอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันดูเลอค่ามากๆแต่จะบอกขอบอกเลยค่ะว่า <laughs> วัสดุ คือเชไม่เข้าใจจริงๆว่า Chanel ต้องการอะไรจากสังคม คือมันดูแบบ โอเคมันดูถ้าดูด้วยตาเปล่าสวยเรียบหรู แต่ถ้าเกิดสัมผัสแล้ว เชว่า ดีไซเนอร์แบรนด์อื่นๆทำได้ดีกว่า แต่โอเคเราไม่สนใจเราดูที่เนื้องานข้างในดีกว่าเนาะขวดจริงๆมันก็ดูเรียบหรูนี่แหละอย่างที่บอกไป มันก็จะดูเหมือนกับเป็นคริสตัลเนาะ มันก็จะมีแบบเป็นเหลี่ยมเป็นสันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แปะสติกเกอร์ไว้แค่เงี้ยว่า Gabrielle Chanel Paris ประมาณนี้ น้ำเป็นสีเหลืองอำพันเนาะ ดูแบบคุณนายคุณนายไฮโซเข้ากับลุคของเจ๊ตุ๋ยวันนี้ไหมล่ะ ดูสิ โอเค โอเคอ่ะ <laughs> ทีนี้นะคะ เราก็ เราจะมาดูกันที่ ในเรื่องของกลิ่นเนาะ ว่ากลิ่นมันมีความ เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ เมื่อได้รับมาแล้ว แล้วลองกลิ่นดูแล้วเนี่ยรู้สึกยังไง จริงๆแล้วเนี่ยFC ของเปเป้เนี่ยเขาแบ่ง decant มันออกมาจากขวดเห็นไหม คือตกใจเลยตอนแรกคือแบบเจ๊ตุ๋ยตกใจแทนเปเป้มากๆว่าเฮ้ยเขาแบ่งให้ขนาดนี้เลยเหรอ ดูสิมันพร่องลงมาแบบ น่าจะ10กว่า ml ได้แล้วอะคือ FC นางแบ่งมาแบบว่าเป็นหลอดอย่างเงี้ยแกเห็นไหม แล้วคือแบบแค่ได้มาเป็นหลอดก็คือประทับใจแล้ว แล้วอยู่ๆแบบว่า เปเป้บอกว่านางไม่พอใจอยากให้รีวิวแบบขวด ให้เห็นขวดให้เห็นกล่องของจริง และคือแบบเฮ้ยใจป้ำมากๆนี่คือ 7,000 บาท โอเคปะ แล้วแบบส่งมาให้เปเป้เลยอะไรเงี้ย โดยที่ไม่เสียดายของ ไม่กลัวว่ามันจะสูญหาย ไม่กลัวว่าอีเปเป้มันจะเป็นมิจฉาชีพ ประทับใจนางมากๆ ทีนี้ ก่อนที่จะเข้าไปดูที่เนื้อเรื่อง ในเนื้อหาของกลิ่นของมันเนี่ย เรามาดูกันที่ ถุงผ้า จริงๆไม่ใช่ถุงผ้าเป็นถุงแบบหนังเนาะ เก๋ไก๋มากแกแบบว่า ได้มาแบบ เอาไว้ใส่ขวดเก๋ๆเนอะปะ นี่ใส่ให้ดู ใส่ถุงทุกครั้งนะคะ เพื่อความปลอดภัย เพื่อมันจะได้ไม่หล่นแตก นี่ค่ะ เก๋ๆเห็นไหมอ่ะ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเนาะ แบบว่าดูแบบพกพาได้ แล้วก็ไม่ต้องกลัวขวดเป็นรอย ทีนี้เรามาพูดกันถึงในเรื่องของกลิ่นของมัน จริงๆ เดี๋ยวจะ ยังไงดีล่ะ เดี๋ยวขอแอบขอสเปรย์สักหนึ่งทีเนาะ เพราะอยากให้เห็นการทำงานของสเปรย์อะไรเงี้ย รบกวนคุณ JIMMY เธอชื่อ JIMMY ที่เธอส่งมาให้กับเปเป้ เธอชื่อ JIMMY เธอน่ารักมาก เดี๋ยวให้ดูนะ การทำงานของสเปรย์ นี่คือ นี่ หัวสเปรย์ของ Chanel ดูนะคะ ก็มีความเป็นสีทองอย่างนี้แหละ ดูฝาด้วยดูฝา ฝาก็ มีสัญลักษณ์ coco เนาะ Chanel ฝาดูแบบจริงๆดูแบบไม่มีอะไรนะ แต่จริงๆถ้าดูดีๆแล้วมันเลอค่ามาก ข้างในฝาเห็นไหมคะ มี coco เหมือนกัน ปั๊มอยู่ข้างใน ประมาณนี้ อาจจะเห็นไม่ชัด และนี่คือ batch code ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ตามสไตล์ของ Chanel เขาจะอยู่ที่หลังขวด มองไม่ค่อยเห็นนะคะ อาจจะบางเบาสักนิดนึง แป๊บนึงนะคะ มองไม่ค่อยเห็น เอาเป็นว่าอยู่ตรงเนี้ย เห็นไหมเห็นแล้วล่ะ โอเค ข้างในภายใต้สติกเกอร์ข้างในเนาะ ก็จะเห็นว่าจะมีเขียนบอกว่า Chanel นู่นนี่นั่น Gabrielle แล้วก็สามารถอ่านในมุมที่เราสายตาเห็นโดยที่ไม่ต้องอ่านเป็นมุมกลับ ไม่ได้เป็นแบบ การอ่านแบบ reflect เลยทั้งสิ้น อ่านได้เลยว่า Chanel Gabrielle เนาะ โอเคค่ะ ทีนี้เราเห็นกันที่แพ็กเกจทั้งกล่องและขวด และก็ถุงที่เขาให้มาไปแล้ว ทีนี้เรามาพูดในเรื่องของกลิ่นกันดีกว่าว่า มาดามแกเบรียลจาก Chanel ตัวเนี้ย กลิ่นมันเป็นยังไงบ้าง จากที่เราติดตาม ข่าวสารของเจ้า แกเบรียลเนี่ยที่เปิดตัวไปอย่าง เลอค่ามากๆเนาะ แล้วก็คือแบบ มีนางแบบแบบว่าสวยๆงามๆเนี่ยมาโพสต์กับเจ้าแกเบรียลแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คือแบบแล้วมันดูแบบChanel เนี่ยทำอะไรก็อยู่ในสายตาของผู้คนเสมอ แล้วก็ครั้งนี้แกเบรียลก็เปิดตัวได้อย่างสวยงาม แต่เชื่อว่ามีหลายต่อหลายคนยังไม่มีโอกาสสัมผัสกลิ่นของเขาว่า กลิ่นของนางเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็ มันเลอค่ายังไง มันยังมีความเป็น Chanel อยู่หรือเปล่า แล้วก็ มันสมควรที่จะ ไปจับจองเป็นเจ้าของกันหรือเปล่า กับราคา 7,000 บาทในขนาด 100 ml ตัวนี้ก็คือเป็นแบบ Eau de Parfum นะ ลืมบอกไป เป็น Eau de Parfum หรือ EDP เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของ performance เนาะ ทีนี้ถ้าเราจะมาพูดกันถึงในเรื่องของ performance ของเจ้า Gabrielle เนาะ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง เริ่มมาที่กลิ่น กลิ่นเป็นอย่างไร สเปรย์ให้ดูเนาะ เมื่อกี้บอกจะสเปรย์ให้ดูลืม ดูตรงนี้นะคะ สเปรย์นะคะ เห็นไหม 1 2 สเปรย์นุ่มนวลมาก กลิ่นแรกเลย คือ เชตุ๋ยยังรู้สึกว่า เนี่ย นี่คือกลิ่นของ Chanel มันอาจจะดูคล้ายกับน้ำหอมในแบรนด์ข้างบ้าน แต่มันก็ยังมีความเป็น Chanel อ่ะ Chanel จะมีกลิ่นหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งแบบ พอได้กลิ่นปั๊บเนี่ย มันคือ Chanel แต่เชเนี่ยคือเชอาจจะยังไม่เทพถึงขนาดที่จะแบบว่า เฮ้ย กลิ่นนั้นมันคือกลิ่นอะไรอะไรเงี้ย แต่รู้สึกว่าเนี่ยมันคือ Chanel พอได้กลิ่นแล้วเนี่ยยังรู้สึกไปถึง Mademoiselle Coco Noir หรือเป็นตัว Chance EDP อย่างเงี้ย เชยังนึกไปถึง ยังสัมผัสไปถึง เพราะว่าส่วนตัวมีทั้ง Coco Noir Coco Noir นี่ก็คุณ JIMMY ก็แบ่งมาให้ด้วยนะ แล้วก็น่ารักมากเลยอะ แล้วก็ส่วนตัวคือ Chance EDP เนี่ยมีเป็นแบบ เป็นตัว Vial อยู่ ก็มีโอกาสได้ใช้อยู่บ้าง มีอยู่หลายหลอดเลย แล้วก็รู้สึกถึง Mademoiselle เนาะ อยู่บ้าง เป็นเนืองๆ ทีนี้เนี่ย ที่บอกว่ามันคล้ายกับกลิ่นหนึ่งของน้ำหอมข้างบ้าน หรือแบรนด์ข้างบ้าน รู้ไหมเจ๊มันใคร <laughs> แบรนด์นั้นเป็นแบรนด์ที่เปเป้รักมากและเจ๊ตุ๋ยก็ชอบมากเช่นกัน นั่นก็คือ Christian Dior นั่นเอง เจ๊นึกถึงตัวไหนรู้ไหม มันอาจจะเป็นกลิ่นของ jasmine เป็นกลิ่นของมะลิอะ แล้วเจ๊รู้สึกมันคล้ายคลึงกับ น้ำหอมตัวใดตัวหนึ่งของ Christian Dior นั่นก็คือเจ้า J'adore นั่นเอง พอดีเจ๊มีแบบ sampling เนาะเป็นขวดมินิน่ารักน่ารัก เห็นไหมคะ ดูกันใกล้ๆ คือความสดชื่นของกลิ่นของแนว jasmine เนี่ยใน J'adore ที่มีอยู่เนี่ย มันส่งมาถึงเจ้า Gabrielle ของ Chanel เช่นกัน และเจ๊รู้สึกว่ามันมีความเชื่อมโยงกันอย่างแบบลงตัว แต่อย่างที่บอกไป ถ้าแยกออก J'adore ของ Christian Dior ก็มีเอกลักษณ์ของเขาที่เป็น jasmine แบบหวานๆละมุนละมุนนวลๆเย็นๆ ส่วนของ Gabrielle ตัวเนี้ย เนื่องจาก top note ของ Gabrielle เนี่ยของ Chanel เนี่ยมันจะเปิดด้วยกลิ่นของแนวออกแนวแบบ fruity หรือแนวแบบ citrus มันจะเป็นกลิ่นแบบของพวกส้มแมนดาริน เป็นพวก blackcurrant แล้วก็เป็นพวกแนวแบบเกรปฟรุตคือมันจะให้กลิ่นที่แบบดูแบบ อุ้ยมันดูแบบสดใสร่าเริงนึกออกไหมคือ top note ของเขาเนี่ยคือแบบพอกลิ่นมันออกมาแบบ ในห้วงแรกเนี่ยมันจะให้ความแบบสดชื่น แล้วก็ดูแบบเฮ้ยวันนี้ฉันมีพลัง พร้อมที่จะแบบว่าออกไปวีนแตกใส่อีพวกลูกน้องที่มันยังไม่ส่งงานฉัน อะไรแบบนี้ <laughs> นะคะ หรือ ในช่วง middle note ของเขาเนี่ย กลิ่นของเขาก็จะมีความเป็น Chanel อะ ตรงนี้แหละที่รู้สึกว่า มันมีความเป็น Chanel มันก็จะมีกลิ่นของแบบพวก จัสมินเนาะ และตัวนี้มีดอกกระดังงาด้วยนะ อีแรงอีแรง กระดังงารนไฟ อารมณ์เหมือนกับว่าเจ๊ตุ๋ยที่แบบว่าเริงร่าอยู่ในแบบ คืออาจจะนั่งทำงานอยู่ในออฟฟิศแต่ก็แบบแอบเหล่ไปถึงหนุ่มๆข้างนอกอะไรเงี้ย คือความแรดความเป็นกระดังงาแบบว่าที่แก่แต่ว่ายังมีไฟอะไรเงี้ยนึกออกไหมจริงๆ Gabrielle เนี่ยไม่ได้เหมาะกับสูงวัยนะ แต่น่าจะเหมาะกับผู้หญิงที่แบบ เนี่ยลุคประมาณเนี้ย ถ้าไปทำงานก็คืออาจจะต้องแต่งตัวแบบดูแบบเป็นทางการนิดนึง เพราะว่า อาจจะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ต้องมีแบบ มี power หน่อย ดูมีพลังที่จะไปเป็นหัวหน้าคนได้ คือแบบว่าลุคของเขาเนี่ยมันจะให้แบบแนวแบบผู้หญิงวัยทำงานที่แบบว่า อยู่ในระดับ management ที่แบบว่า เป็นผู้บริหารหรือเป็นผู้จัดการอะไรเงี้ย หรือถ้าเป็นขี้ข้าเขาเป็นลูกน้องเขาก็อาจจะต้องเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูง แต่ในขณะเดียวกันก็มีความอ่อนโยนนึกออกไหมคือไม่ได้แบบว่ามั่นเสมอไป แต่ก็ยังมีความอ่อนโยนกรุ้มกริ่มอยู่ ในความเป็นผู้หญิงมั่นๆนะนึกออกไหมเข้าใจไหมผู้หญิงมั่นไม่ได้มั่นตลอดเวลา แต่ก็มีอารมณ์ที่แบบแวบๆที่แบบ ดูแบบอยากเป็นคนอ่อนแอบ้างอะไรเงี้ยนึกออกไหมแต่ก็ไม่อ่อนแอขนาดนั้น ทีนี้ เรามาต่อกันที่ base note ของเขา ช่วงท้ายโน้ตก็จะเป็น sandalwood เป็นกลิ่นแนวแมกไม้ ไม้ป่าเดียวกันอีกแล้วค่ะ และก็แน่นอนแนว musky เป็นแนวแบบแป้งแป้ง musk musk ที่แบบเนี่ยมันเป็นกลิ่นที่แบบ น้ำหอมผู้หญิงหรือน้ำหอมผู้ชายก็ตามถ้ามีแนว musky เนี่ย มันเป็นกลิ่นที่แบบ เชื่อว่า มันดูเย้ายวนแล้วมันดูเซ็กซี่แล้วก็มันดูแบบ มันให้ความแบบ ดูสุขุมอะแล้วคือ มันเป็นกลิ่นที่เหมาะมากๆในการเอามาปิดท้ายกลิ่นที่มันเป็นทิ้งให้เป็น base note ต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยคือเหมาะมากๆส่วนตัวเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันคล้ายกับทั้งเจ้า Mademoiselle Coco Noir Chance EDP และ J'adore ของ Christian Dior ส่วนตัวว่าเชว่ามันเหมือนกับเอาไอ้น้ำหอมที่พูดไปดังกล่าวเมื่อกี้เนี้ยทั้งหมดเนี่ยมารวมกันแล้วก็เขย่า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 เข้าด้วยกัน กลายเป็นความหอมที่แบบว่า <sighs> Chanel เลอค่าอมตะสมและที่ มูลค่า 7,000 บาท เพราะว่ามันโอเคมากจริงๆ เดี๋ยวจะฉีดให้ดูจากหลอดไวอขอโทษ หลอดแบ่งที่คุณ JIMMY เขา decant มาให้ ต้องบอกว่าเชตุ๋ยแบบ ขอบคุณแทนเปเป้ละลายพันธุ์มากๆที่แบบว่า JIMMY แบบ ใจป้ำมากๆเลยอ่ะ ส่งแบบว่าน้ำหอมขนาดแบบ ราคาขนาดเนี้ย แล้วก็คือแบบว่าส่งมาให้กับเปเป้ได้แบบได้ลองกลิ่นอะไรเงี้ยเนาะ คือแบบประทับใจจริงๆเจ๊ตุ๋ยก็ปลื้มมากๆปลื้มแทนเปเป้มากๆบอกเลย อ่ะทีนี้พูดกันถึงในเรื่องของกลิ่นไปแล้วเนาะก็คือกลิ่นอย่างที่บอกไปประมาณนี้แนวออก fruity หรือเกรปฟรุตอะไรเงี้ยเนาะ มันทำให้ดูร่าเริงแต่ในขณะเดียวกันก็มีความหวานหอมหวานของแนว floral ที่เป็นดอกแบบ jasmine เนาะเป็นมะลิเป็นกระดังงาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันให้ความหอมที่แบบ มันดูมีค่าเป็นแบบเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่า สมแล้วที่จะอยู่บนโลกใบนี้ต่อไปนึกออกไหม <laughs> แล้วก็นั่นแหละกลิ่นท้ายก็จะเป็นแบบแนวแบบแมกไม้เป็น musky ทุกอย่างลงตัวมากๆมาพูดในเรื่องของ performance ของกลิ่นบ้าง projection ยังมีความเป็น Chanel ในลายของน้ำหอมผู้หญิง กลิ่นมีความกระจายตัวได้ดีมากๆในช่วง 2 ชั่วโมงแรกและ ความติดทนนานหรือ longevity ทำได้ดีค่ะดีมากๆค่ะดีแบบ เอาว่าถ้าไม่อาบน้ำถ้าแบบว่านั่งเชตุ๋ยเนี่ยนั่งเซ็นเอกสารในออฟฟิศแบบดึกดื่นแบบ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มฉีดน้ำหอมตัวนี้ตั้งแต่เช้าตรู่ขับรถรถติดหงุดหงิดงุนง่านไปจนถึงที่ทำงานงานเยอะเอกสารตั้งเป็นกอง กลับบ้านดึกผัวทิ้ง ก็ยังได้กลิ่นของ Gabrielle อยู่แต่จะบอกว่า Gabrielle Chanel ความฟุ้งความ หรือแม้กระทั่ง Chance เนี่ยคือกลิ่นจะค่อนข้างแน่น แต่มาโมเซลเนี่ยเป็นกลิ่นใสๆโอเคละรับได้ แต่ในตระกูลช็อกส่วนตัวแล้วเจ๊ตุ๋ยรู้สึกว่ามันแน่นเกินไป หรือไอ้พวก coco ไอตัวที่เป็น coco EDP อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยครับนี่ค่ะขอโทษหลุดค่ะ <laughs> อย่างในตระกูลแบบ Number 5 อะไรพวกนี้คือกลิ่นมันแน่นเกินไปนึกออกไหมแต่ตัวเนี้ย เป็นกลิ่นที่ขอโทษให้ดูแพ็กเกจดีกว่าสำหรับ Gabrielle เนี่ยกลิ่นนางจะแบบหอมหวานและสดชื่นและเป็นกลิ่นที่แบบ ไม่แน่นจนเกินไปแต่เป็นกลิ่นที่ได้กลิ่นเป็นออร่าตลอดเวลาได้กลิ่นตลอดเวลาแต่กลิ่น soft กลิ่นนางบางเป็นกลิ่นที่ติดผิวแต่กระจายได้โอเค ตรงนี้เนี่ยแบบเจ๊ตุ๋ยปลื้มมากไม่กล้าให้คะแนนจริงๆเอาเป็นว่า คะแนนที่จะให้เนี่ย คะแนนในระดับ Chanel ไม่พูดเป็นตัวเลขแล้วกันแต่เอาเป็นว่าไม่ผิดหวังสำหรับ Chanel Gabrielle รู้สึกว่าเดี๋ยวเขาจะมีการ announce ในการเปิดตัวในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าเป็นเดือนกันยายนหรืออะไรสักอย่าง ยังไงลองติดตามข่าวสารดูแล้วก็ลองวิ่งไปที่เคาน์เตอร์กรีดกรายวีดวาเข้าไปแล้วก็ไปลองกลิ่นดูนะคิดว่าน่าจะได้ เป็นเครื่องพิสูจน์เนาะอยากให้ทุกคนเนี่ยสาวๆที่เข้ามาชมรีวิวตัวนี้เนาะ อยากให้ไปดมดูแล้วก็ไปลองดูว่ามันมีความแตกต่างจาก Chanel ตัวอื่นๆในไลน์ของผู้หญิงของเขาหรือเปล่า ส่วนตัวแล้วเจ๊ตุ๋ยมองว่า มันต่างแต่มันก็ยังมีความเป็น Chanel นึกออกไหม และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า รีวิวตัวนี้ของ Gabrielle จะมอบความสุขให้กับสาวๆทุกๆคนแล้วก็ฝากขอบคุณเนาะผ่านช่องของเปเป้ละลายพันธุ์เนาะไปถึงสาวๆทุกคนเลยรวมทั้งหนุ่มๆด้วยที่แบบว่าทุกคนบ่นแบบคิดถึงเจ๊ตุ๋ยมากคิดถึงแบบเจ๊ตุ๋ยหายไปไหนคือแบบว่าโดนลุมโทรมหรือว่า <laughs> ไปกับผู้ชายแล้วหรือว่าไปล้างจานอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนคาดการณ์คาดเดากันไปต่างๆนานาวันนี้เจ๊กลับมาแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามกลับมาบ่อยๆนะคะแล้วก็ เพื่อไม่ให้แบบคิดถึงกันนานมากเกินไปเนาะเดี๋ยวจะลืมเจ๊ตุ๋ยไปซะก่อนเจ๊ตุ๋ยโลกต้องไม่ลืมนะคะ ก็วันนี้ก็ฝากไว้สำหรับรีวิว เลิศๆอลังการของ Gabrielle ของ Chanel ในวันนี้แล้วก็เดี๋ยวติดตามรีวิวตัวอื่นๆต่อๆไปของเจ๊ตุ๋ยคาดว่าเปเป้น่าจะเชิญให้เจ๊มาอีกเนาะหวังว่าคงจะไม่เบื่อกันแล้วก็ ขอทิ้งท้ายนิดนึง แอบไปอ่านคอมเมนต์เนาะ ที่เป็นรีวิวของเจ๊เนี่ยแล้วแบบว่ารู้สึกแบบ จะว่าไงดีล่ะรู้สึกแบบจี๊ดๆนิดนึงอ่ะบางคนก็แบบว่ามาคอมเมนต์ประมาณว่า ทำขนาดเนี้ย ไม่อายลูกอายหลานบ้างเหรอ ตกใจค่ะอีดอก ไม่อายค่ะนี่คือการแสดงโอเคปะ และนี่คือเจ๊ตุ๋ย อยากจะเขียนอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยจะด่าจะจิกจะกัดอะไรเชิญค่ะไม่แคร์นะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย โอ๊ย ขอโทษอีกนิดนึง ฝากให้กำลังใจเปเป้ด้วยค่ะ อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องของเปเป้ละลายพันธุ์ด้วยนะคะ แล้วก็เจ๊ตุ๋ยก็เป็นกำลังใจให้เปเป้อยู่แล้วเสมอ ก็หวังว่าทุกๆคนก็คงจะเป็นกำลังใจให้กับเปเป้ใช่ปะล่ะ นะ ก็ <laughs> วันนี้ก็แค่นี้แหละ ฝากไว้สำหรับรีวิวของ Gabrielle Chanel ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ